สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง พี พี Farm Channel ครับผม พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับมื้อนี้กะพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเลือกมาชมครับควายงามครับราคาแบ่งปันเกษตรกรบ้านเฮาครับผม มื้อนี้พบกันกับน้องเหมยอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
มื้อนี้มีจัดรายการครับน้องเหมยครับ
มื้อนี้มีสี่รายการจ้ะ
สี่รายการนะครับผม ช่องทางการติดต่อเขาครับผม
ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดหนึ่งจ้ะเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามได้จ้ะ
ครับผม Facebook กับคอกควายน้องเหมยนะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับฝากพ่อแม่พี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ครับผมบ่ให้พลาดของสวยๆงามๆครับจากฟาร์มเขาครับผม พิกัดฟาร์มกับ พี พี ฟาร์มขอนแก่นนะครับจับ จี พี เอส มาเลยครับผม
จ้ะ
บ่เป็นการเสียเวลานะครับน้องเผย ตัวแรกเลยครับผม
จ้ะ
รายละเอียดเพื่อนครับผม
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของช้างอุดรจ้ะ
ลูกสาวช้างอุดร
ท้องกับเก้าเจริญจ้ะ
ท้องกับก้าวเจริญ
แม่นจ้ะ
ครับท้องได้จากเดือนแล้วครับ
ท้องได้เก้าเดือนกว่าจะสิบเดือนแล้วจ้ะ
ครับจะเข้าสิบเดือนนะครับส้นสูงเพื่อนเท่าไหร่ครับ
แม่นจ้ะ ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองจ้ะ
ร้อยสี่สิบสองนะครับราคาน้องเหมยเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับใหญ่ๆแบบนี้ครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งรอบๆโต๊ะนะครับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้าก่อนนะครับผม
จ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกที่สองในท้องนะครับ
เป็น แม่นจ้ะ
ครับเบิ่งครับหน้าตาเพิ่นนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเบิ่งครับพี่น้องตาแต้มนะครับผม อ่องคอใหญ่ๆครับผม
จ้ะอ่องคอใหญ่ๆเด้อจ้ะ
เดี๋ยวบอกเผาใหญ่ๆครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับเล็บสวยนะครับ บ่ได้แต่งเล็บเนาะครับผม
แม่นจ้ะ original จ้ะ
ครับผมนะครับเบิ่งครับลำเนื้อลำคิงลำโตเพิ่นครับพี่น้องใหญ่ๆครับเบิ่งถ่ายหนาๆครับผม เป็นควายที่ อ่างนะครับหนาลึก
อ่างใหญ่ลึกจ้ะ
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นท้องที่สองครับส่วนสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ กะสิมีสูงไปอีกนะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับเบิ่งนะครับอ่างๆนะครับเบิ่งถ่ายเพิ่น ครับพี่น้องเบิ่งครับอกหางเพิ่นนะครับ ปลายหางนะครับผมหางยาวครับผม เป็นเชื่องครับผม ครับ
เชื่องๆเลยเด้อจ้ะ
ครับผม
กินหญ้าก็เก่งจ้ะ
ครับผม ตัวนี้ก็เป็นควายท้องนะครับ สูงร้อยสี่สิบสองเป็นลูกของช้างอุดรนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ท้องกับเก่าเจริญนะครับผมได้เก้าเดือนสิเข้าสิบเดือนครับผม ราคาเปิดไว้กะ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจนะครับกะมาเลือกมาชมหน้าฟาร์มได้หรือว่า
แม่นจ้ะ
โทรให้ไปส่งได้เลยนะครับผม
แม่นจ้ะ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร อยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์มาได้ครับขันถาเบิ่งว่าจูใจนะครับอย่ามาเบิ่งโตแท้นะครับผม มาเบิ่งได้ครับผมอยู่ที่พีพีฟาร์มขอนแก่นครับผม ครับน้องเหมยครับตัวต่อไปเลยครับผม
จ้า
ครับผมรายการที่สองครับน้องเหมยครับ
จ้ะแม่ท้องคือกันจ้ะ
แม่ทองนะครับผมตัวนี้นี่รายละเอียดเพิ่นครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนจ้ะ
ท้องหกเดือน
กับ เจ้าเพิ่นจ้ะ
กับเจ้าเพิ่นนะครับส้นสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เพิ่นเป็นสายใดครับน้องเหมย
สายเพชรอุดรเด้อจ้ะ
สายเพชรอุดรครับผม ตัวนี้นะครับเป็นควายทองนะครับ ตัวนี้ท้องที่สองป่ะครับ
แม่นจ้ะท้องสอง
ท้องที่สองนะครับ กับเจ้าเพิ่นนะครับ ส่วนสูงร้อยสี่สิบครับผม
แม่นจ้ะ
อ่างๆใหญ่ๆครับผม ตัวนี้น้องเหมยเปิดไว้ราคาใดครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ทรงลูกมากๆเลยครับ แล้วก็ลำคิงลำโตนะครับ ได้อ่างได้หนานะครับ ด้านท้ายเพิ่นครับผมท้ายนี่เป็นท้ายบักนาวตัดเลยครับผม
แม่นจ้ะเต็มเต็มเลยเด้อจ้ะ
ยิ่งใหญ่นะครับเบิ่งครับเบิ่งท้ายพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ราคานี่ก็ถือว่าราคาแบ่งปันอีหลีเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แบ่งปันเกษตรกรบ้านเฮานะครับ ตัวนี้ตำหนิอีหยังก็บ่มีนะครับ
แม่บ่มีจ้ะ
ประกันท้องประกันตำหนิครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับรอบๆเบิ่งท้ายนะครับ
แม่นจ้ะ
ผม รายละเอียดนะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ อันนี้นะครับ เบิ่ง เบิ่งท้ายนะครับ เบิ่งหางหางยาวนะครับเบิ่งท้าย
แม่นจ้ะหางลามดีจ้ะ
ท้ายนี่จนสวดครับผมบอกเลยนะครับเบิ่ง
เพิ่นกินเก่งจ้ะ
หลังเพื่อนนี่ปูสาดนอนได้เลยครับ ผม ตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องหกเดือนนะครับท้องกับเจ้าเพลินส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบ เปิดไว้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม
แม่นจ้ะ
พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้อย่าเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมขอเห็นโตก็ได้นะครับผม ทักมาเลยครับโทรมาเลยครับราคานี่ครับพี่น้องส่งฟรีกับสองร้อยกิโลเมตรคือเก่าบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมท่านใดสนใจก็ฟ้าวเลยครับผม สำหรับรายการนี้นะครับถือว่าสุดยอดครับเบิ่งครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น บีบบ่บุบเลยเด้เนี่ยครับ
แม่นจ้ะ
เชื่องเชื่องครับเบิ่งครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นเอาเบิ่งด้านหน้าครับอันนี้ หน้าตาเพิ่นนะครับตาแต้มนะครับผม คออ่องนะครับผมเบิ่งครับ เดี๋ยวบอกเผาเพิ่นยังไงครับแข้งขานะครับเล็บเพิ่นครับนี่เล็บสวยงามครับพี่น้อง ตำนี้บ่มีครับราคาสุดคุ้มแม่นบ่ครับผม
แม่นจ้ะ
ครับเดี๋ยวมักกะติดต่อเข้ามาสอบถามตัวต่อไปได้ครับน้องเหมยครับ ครับผมรายการที่สามครับน้องเหมยครับ
จ้ะสาวท้องแรกจ้ะ
สาวท้องแรก ตัวนี้ประวัติเพิ่น
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นลูกสาวของเก้าเจริญจ้ะ
ลูกสาวเก่าเจริญ
ท้องกับช้างอุดรได้แปดเดือนกว่าแล้วจ้ะ
ครับผม ส้นสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับผม
ควรสูงเพิ่นที่อยู่อยู่ที่ร้อยสี่สิบเด้อจ้ะ
ร้อยสี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นควายสาวท้องแรกนะครับฟันเพิ่งขึ้นคู่นึงนะครับผม
แม่นจ้ะ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทจ้ะ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
แม่นจ้ะ
มาเอาครับพี่น้อง ถ้ากินนอกอย่างเดียวนะครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวก้าวเจริญท้องกับช้างอุดรนะครับผมเบิ้งหน้าตาเพิ่นนะครับ เบิ้งครับนี่ครับ เห็นชัดๆครับนี่ครับฟันคู่แรกนะครับผม เบิ้งนะครับตาแต้มนะครับผม อ่องคอใหญ่ๆครับผมหรือบอกเผาใหญ่ๆนะครับเบิ้งแข้งขาเล็บเพิ่นนะครับ บ่มีตำหนิหยังนะครับผม
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิเด้อจ้ะ
ครับเป็นควายที่ เชื่องเชื่องนะครับ แข้งขานะครับหางก็เป็นพวกเป็นพวกครับ ก็ถือว่าพัฒนาไปได้อีกนะครับเพราะว่าเป็นเพิ่งเป็นท้องแรกนะครับผม
แม่นจ้ะ
ส่วนสูงก็ร้อยสี่สิบนะครับ ตำหนิอีหยังก็บ่มีนะครับผม
บ่มีตำหนิเด้อจ้ะ
ครับเป็นเชือกนะครับผมอันนี้นะสาวนะครับอนาคตไกลครับผม สายพัฒนาบ่ควรพลาดครับผมพี่น้องครับราคานี่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นี่ก็ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีนะครับผม
แม่นจ้ะ
อย่ามาเบิ่งหน้าคอกเฮากะโทรมาสอบถามได้ครับผมราคานี่ก็ต่อรองกันได้ครับอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับเบิ่งครับ แผ่นหลัง นะครับ บีบบ่บุบครับผม หนาๆนะครับผม เชื่องๆครับผม เบิ่งให้จูใจครับพี่น้องครับผู้ใดเบิ่งบ่ชัดนะครับวิดีโอบ่ชัด อยากเบิ่งตัวจริงก็มาได้นะครับหน้าคอกหน้าฟาร์มเขานะครับ ครับตัวต่อไปเลยครับผม
จ้า
ครับผมน้องเหมยครับรายการที่สี่ครับผม
จ้าซื้อสองได้สามจ้ะ
ซื้อสองได้สามนะครับ
แม่นจ้ะ
เพื่อนเป็นลูกตัวใดครับผม
ลูกเพิ่นเป็นลูกของช้างอุดรจ้ะ
ลูกสร้างอุดรนะครับเดี๋ยวเบิ้งลูกก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิแล่นหนีครับผมลูกสาวสร้างอุดรอายุจากเดือนครับผม
อายุสี่เดือนจ้ะ
อายุสี่เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกเพิ่นนะครับ เบิ้งครับพี่น้องครับตาแต้มบางใหญ่ครับคออ่องสามคุณนะครับ พี่น้องครับเบิ้งครับ แข้งขายาวครับผม อันนี้ก็เป็นท้องหนูนะครับ ผมเป็นควายหน่อยที่ ถือว่าแม่นี่ส่งลูกนะครับ ดีนะครับผมเบิ้งครับ
แม่นจ้ะ ส่งลูกปีต่อปีเด้อจ้ะแม่นี่
แมนครับ เดี๋ยว ไปเบิ้งแม่เพิ่นเลยครับเพราะลูกเพิ่นนี่ติดหมูครับ ผม
แม่นจ้ะ
อันนี้แม่เพิ่นนี่เป็นแม่ท้องนะครับท้องจากเดือนนะครับ
แม่ท้องสองเดือนกว่าจ้ะ
สองเดือนกว่านะครับ ผม แม่เพิ่นท้องกับพ่อใดครับผม
ท้องกับท้องตีนโตจูเนียร์จ้ะ
ครับผมท้องกับท้องตินโตจูเนียร์นะครับผมส่วนสูงแม่เพิ่นเท่าไหร่ครับผม
แม่นจ้ะ ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเด้อจ้ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับผมครับแม่เพิ่นนะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งด้านหน้าเพิ่นนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับเบิ้งป้าพี่น้องครับ
แม่นจ้ะ ตาแต้มใหญ่เด้อจ้ะ
เขาเพิ่นครับผม ตาแต้มนะครับ ผมแต้มใหญ่ครับผม นะครับ เบิ้งคออ่องครับสามอ่องนะครับเออบกพร้าวใหญ่แข้งขาใส่ถุงน่องนะครับ
จ้ะ
เล็บสวยนะครับ ผม ราคานี่น้องเหมยเปิดไว้ราคาไหนครับผม
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทจ้ะ
สามหมื่นสี่พันครับพี่น้องจุดสามหัวใจซื้อสองได้สามประกันทองนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะราคาประกันทองเลยจ้ะ
หามองใดบ่มีอีกแล้วครับ ราคาแบบนี้ครับผม ประกันท้องประกันตำหนินะครับ เบิ้งครับแม่เพิ่นยืนว่าสันคือปานหุ่นปั่นนี่ครับบ่ไปใส่บ่ติงคิงนะครับ
แม่นจ้ะ จับไปใส่กระยูจ้ะ
เบิ้งนะครับพออันนี้ควายนี่ขึ้นจากตมไม่ใหม่เลยครับทายแบบ
แม่นจ้ะ
original เลยครับผมนะครับ เบิ้งนะครับด้านท้ายเพิ่นนะครับ เนื้อหนังกำลังมาครับพี่น้องครับ ผมเบิ้งครับพี่น้องอยากเบิ้งรูปเพิ่มเติมนะครับก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาเลยนะครับผม
แม่นจ้ะ
จึงเชื่องครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงชุดนี้บ่ผิดหวังครับสามหมื่นสี่พันเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับแม่ลูกแม่ทองชุดสองได้สาม ตกตัวละหมื่นพอหมื่นบ่ล่ะ
มือน้อยๆจ้ะ
หมื่นน้อยๆครับผม นะครับรายการต่อไปเลยครับผม
จ้า
ครับผมน้องเหมยครับรายการที่ห้าครับผม
จ้ารายการสุดท้าย
รายการสุดท้ายครับผมใหญ่ๆครับผม ตัวนี้แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยห้าสิบบวกลบจ้ะ
ร้อยห้าสิบบวกลบเป็นสายใดครับผม
แม่เพิ่นเป็นสายบานสุรินทร์แล้วจ้ะ
สายปานสุรินทร์นะครับผม แม่นี่นะครับ เป็นควายนะครับ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาตัวที่สองนี่จ้ะ
ตัวที่สองนะครับผม แม่เพิ่นส่วนสูงร้อยห้าสิบเป็นป่ะครับ
แม่นจ้ะ
สถานะเพิ่นตอนนี้ครับ
แม่เพิ่นผสมแล้วผสมกับดาวสยามจ้ะได้รอบนึงแล้วจ้ะ
ผสมกับดาวสยามผ่านหนึ่งรอบครับ นะครับ ลูกซ้ายเพิ่นเป็นลูกของพ่อใดครับผม
ลูกชายเจ้าไม้จ้ะ
ลูกชายเจ้าไม้นะครับผมเบิ่งครับกินนมอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับ
กินนมมือละเทียจ้ะสองเทีย
ลูกซ้ายอายุจากเดือนแล้วครับผม
อายุสี่เดือนกว่าจ้ะ
อายุสี่เดือนกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกซ้ายนะครับ แข้งขาใหญ่ครับผม ลูกเพิ่นกับสีบอ ร้อยยี่สิบได้แล้วครับ
แม่นจ้ะร้อยยี่สิบกว่าจ้ะ
ครับผมแม่เพิ่นใหญ่ๆนะครับ เนื้อหนังกำลังมานะครับน้องเหมย
แม่นจ้ะเอามาอัดหญ้าไว้คราวเดียวจ้ะ
ครับผม แม่เพิ่นกะผสมดาวสยามนะครับ พี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ผู้ใดอยากได้เป็นรุ่นทองนะครับ บ่ให้พลาดครับผมนี่ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าพันจ้ะ
แปดหมื่นเก้าพันนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้นี่เป็นยังตั้งมาทายรอบสองที่ครับ คือรอบแรกเพิ่น ลูกค้าโทรมาหลายแฮงนะครับน้องเหมยครับ
แม่นจ้ะ
ครับเราบัดนี้เพิ่นนั่น มาเห็นควายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักบัดนี้มันก็เลยเสียลูกค้าทางอื่นก็ได้มาลงทายใหม่เนาะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะก็บ่เป็นหยังจ้ะ
อยากเบิ่ง รายละเอียดเพิ่มเติมก็เบิ่งคลิปเก่าหรือคลิปนี้ก็ได้ครับสำหรับควายแม่ลูกคมนี้ครับผม
แม่นจ้ะ
เป็นโคมที่ใหญ่นะครับโดนๆนะครับ พี่น้องครับสิได้ควายแบบนี้มานะครับแล้วก็
ราคานี่ก็บ่มีแล้วจ้ะ
ราคาแบบนี้ครับคันมองอื่นมันก็แสนเทินไปแล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอยู่นี่คือ ยืนยันคำเก่าว่าของถือครับผม
แม่นจ้ะ
เขาได้มาถือเขาก็ปล่อยพี่น้องไปแบ่งกันไปครับผมพี่น้องอยู่ใดเขาก็อยู่ได้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นควายนะครับที่สดนะครับผม
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็จะขาดน้ำเลี้ยงก็บ่ถือว่าจ้อยครับครับกับเนื้อหนังก็ถือว่า
แม่นจ้ะเพิ่นก็มีเนื้อมีหนังอยู่จ้ะ
สดอยู่คือเก่าครับแล้วก็น้ำนมดีนะครับ เบิ่งครับ
แม่นจ้ะให้ลูกหนาตึ๊บจ้ะ
ให้ลูกดีนะครับ ผมเบิ่งครับน้ำนมเพิ่น นะครับ เบิ่ง ลูกกินนมนะครับ อันนี้คือแม่ลูกแท้ๆเลยครับนี่
แม่นจ้ะ
ครับผมบ่แม่นลูกเสียบหรือเอามาสวมใส่นะครับ
บ่แม่นลูกเสียบ จ้ะ
อันนี้คือเขาขายตามสภาพไปเลยครับ แม่ลูกโคมนี่ยิ่งใหญ่แบบนี้ครับ
จ้ะ
พี่น้องครับเบิ่งครับ
เพิ่นก็จะมีปลายหูเด้อจ้ะเพิ่น
ครับปลายหูตรงนี้แหละครับ พี่น้องก็สิซอยน้อยหนึงครับก็บ่ได้ขาดหรอกครับ
จ้ะสอยนิดนึง
พี่น้องครับ
แม่นจ้ะ
ครับ อัตลักษณ์เพิ่นก็ยังเป็นควายไทยชัดเจนครับผม
แม่นจ้ะ
ตาแต้มนะครับแมงกะบี้จับตาใหญ่ๆครับซ้ำกำปั้นครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ จ้ะ
พี่น้อง นะครับ เบิ่งครับแขวเพิ่นก็เพิ่งได้ สองคู่หนึงเด้ครับ พี่น้องนะครับ นะครับ เบิ่งนะครับเออปกเผาใหญ่ๆนะครับ เล็บเป็นควายที่ใหญ่แล้วก็เล็บสวยนะครับเล็บนี่บ่ทันได้ตกแต่งครับ
แม่นจ้ะ เล็บ original เลยเด้อจ้ะเล็บจิกๆ
ครับผม แล้วก็เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งลูกกินนมเอ้ยย่อยนะครับย่อยตกใส่พื้นไหมครับเบิ่งครับเบิ่ง น้ำนมดีนะครับน้องเหมยครับเบิ่งครับ
แม่นจ้ะนมปังเต่าดีดีจ้ะเพิ่นเลี้ยง
บ่หาแบบนี้ไปเลี้ยงก็จักสิหาแบบใดเนาะครับผม
แม่นจ้ะเอาเป็นตาเอาไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวอยู่จ้ะ
แม่นครับท่วมหัวน้องเหมยพุ่นได้ครับนี่
แม่นจ้ะ
อย่ามาเบิ่งตัวจริงนะครับ พี่น้องมาเบิ่งได้เลยครับ ผม
แม่นจ้ะ
สำหรับมื้อนั้นนะครับ ลูกค้าสี่หาเจ้าที่พลาดไปนะครับ
เขามาเบิ่งจ้ะเพิ่นก็ว่าเสียดายค่ะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังจ้ะ
ครับผมมาเบิ่งไหมครับ เปิดให้เบิ่งนะครับ ผมหลุดจองนะครับหน้าที่นี่นี่ มันบ่มีอีกแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งโดนๆครับนี่ครับให้เห็นทุกซอกทุกมุมครับ ผมลูกเพิ่นนี่ก็ควายสี่เดือนกว่านะครับ เบิ่งครับดอกเขาเพิ่นหากินนมอยู่นะครับ แล้วก็เชื่องนะครับ เป็นลูกควายที่เชื่อง แล้วก็ใหญ่นะครับแข้งขา
แม่นจ้ะฮอดเวลาเพิ่นกินนม
เบิ่งครับถ่ายบักนาวตัด แม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่มีได้ใหญ่ๆนะครับ
แม่นจ้ะ
แม่ผสม สิเข้าแม่นครับดาวสยามนะครับผ่านรอบแล้ว
ดาวสยาม แม่นจ้ะ
สิเข้ารอบที่สองแล้วครับ พี่น้อง พี่น้องก็เป็นรุ่นท้องนี่ติดท้องม้านี่ หลักแสนครับบอกเลยโคมนี่
แม่นจ้ะเป็นกำไรเลยจ้ะแต่ซื้อราคานี่ไปก็เป็นกำไรแล้วจ้ะ
แม่น ครับผมอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมพี่น้องก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าคอกก็ยินดีต้อนรับครับผม
แม่นจ้ะ
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่ห้ารายการนะครับน้องเหมยครับ
จ้า
พี่น้องมักสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
จ้ะ
ให้พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มักนะครับตัวใดก็โทรมาสอบถามราคามีงบเท่าใดคุยกันได้ครับผม
แม่นจ้ะ
สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า